อ่าพี่ฟิล์ม พี่ฟิล์มจ๋า อ้อนเขาใหญ่เลยครับ เขาจะกลับบ้านแล้วอ้อนเขาใหญ่เลยครับวันนี้นะครับผม อ้อนเขาทำไมน่ะ อ่า ดูมีการยกแข้งยกขา คิดถึงเขาแล้วสิ ดูอ้อนเขาครับ อ้อนพี่สาวคนสวย พี่ฟิล์มจ๋าไม่ไปได้ไหมน่ะ อยู่กับหนูได้ไหม สวัสดีครับพบกับเรานะครับในช่อง Family Srithapthai นะครับผม อยู่กับน้องสุพรรษากับพี่ฟิล์มนะครับวันนี้ ดูฮะดูเอาฮะพี่น้อง ดูฮะ อดอ้อนอะไรขนาดนี้นะครับผมดูครับดูครับ พี่ฟิล์ม ไม่ไปบ้านได้ไหมอ่ะพี่ฟิล์ม หนูคิดถึงพี่ฟิล์มนะ โอ้ ช้างอะไรจะรู้ขนาดนี้นะครับผม คิดถึงอะไรกันขนาดนี้นะครับดูครับ อ่าจับขาเขาไว้สิ เขาจะกลับบ้านน่ะตัวเองอ่ะ มีอะไรจะบอกเขาไหม พี่ฟิล์มจ๋า ไม่ไปได้ไหมน่ะพี่ฟิล์ม โอ้โหออดอ้อนครับผมออดอ้อน ออดอ้อนพี่สาว อ่า อ่า ไปฟิล์มจบหน่อย จบหรือยัง หนาวไหมลูก หนาววิ่งรอบหนึ่งไปแก้หนาวเลยไปนู่นวิ่งไปวิ่งทางนู้นพ่อรออยู่ตรงนี้ ไปกับพี่ฟิล์มนะอ่าไปเลย อ่าเลี้ยวขวาไปเลยครับอ่าไปแล้วครับ พี่ฟิล์มเขาจะกลับบ้านให้คลอเคลียร์หยอกล้อกันหายคิดถึงกันหน่อยนะครับผม เมื่อไปทางนู้น ตรงไปเลยอ้อมไปทางนู้น ให้หายคิดถึงนะครับ ช้างติดคนนะครับพี่น้อง พี่กับน้องนะครับติดกันนะครับ ไปไหนก็ต้องไปด้วยกันนะครับ พี่ฟิล์มจ๋ารอหนูด้วย โอ้โห ดักพี่ฟิล์มเราดักพี่ฟิล์มไว้ครับ เอาใครวิ่งเร็วกว่ากันเอาเร็ว เร็วเอาเร็ว เร็วหนาวมากเลย อ่า ดักซ้ายดักขวาครับอ้อมหน้าอ้อมหลัง หนูไม่ให้พี่ฟิล์มไปหรอก หนูไม่ยอมแล้ว หนูจะให้พี่ฟิล์มอยู่กับหนูน่ะ ดูครับดูครับ ดักเขาไว้ครับ หนูไม่ให้พี่ฟิล์มกลับบ้านนะพ่อ โอ้ไม่ได้ลูกไม่ได้เขาต้องไปเรียน เขาต้องไปโรงเรียนลูก โอ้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  ทำทุกวิถีทางครับผม เพื่อที่จะได้ หยอกล้อคลอเคลียร์กับพี่ฟิล์มนะฮะ น่ารักครับผม พี่น้องคู่นี้นะครับ เล่นด้วยกันทุกวันนะครับ จนชินชาไปแล้วครับ ไม่ติดใครครับติดพี่ฟิล์มคนเดียว อืมดูเล่นครับ มาพี่ฟิล์มมา เล่นด้วยกันมา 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 ปีใหม่นี้จะทำอะไรให้น้องอ่ะ ฮะ
คิดยังไม่ออกค่ะ
ดูหน้า เจ้าของช้างหน่อยทำไมมันติดกันแรงแท้ ไหน โอ้เขาห่วงพี่เขาครับ ไม่ให้เข้าใกล้เลย ทำไมมันห่วงกันแรงแท้ ไปทำอะไรด้วยกันหนูห่วงกันแรงแท้ฮะ ออกจากกันไม่ได้เลยนะครับ อ่าพี่ฟิล์ม เอาหางกดเข้าไปอีกแล้วโอ้ โอ้พี่ฟิล์มมาเลยพี่ฟิล์ม พี่ฟิล์มมาเลย อืม กดเข้าไปอย่างเดียวเลยครับ กดพี่สาว รัดไม่ปล่อยนะครับรัดไม่ปล่อยเลย น่ารักนะครับ ความรักต่างสายพันธุ์ครับผม พี่กับน้องสุพรรษากับพี่ฟิล์ม เอาพี่ฟิล์มวิ่งหนีพี่ฟิล์มวิ่งหนีไปบ้านแล้วไป ไปบ้านเด้อ คุณปู่รออยู่อะไป หนูไม่ให้ไป หนูไม่ให้พี่ฟิล์มไปบ้านนะพ่อดูครับ ดูครับ ดูครับ หนูไม่ยอมนะ รักเขาติดเขาอ่ะ เขาจะไปบ้านลูก เขาจะไปบ้าน ไปพาพี่ฟิล์มไปบอกคุณปู่คุณย่านะ เสาร์อาทิตย์ให้คุณปู่คุณย่าส่งพี่ฟิล์มมาอีกจะได้เล่นด้วยกัน ไปแล้วครับพี่ฟิล์มไปแล้ว เออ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 จับไปก่อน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  จับพี่ฟิล์มไปก่อน ไปไปบอกคุณปู่คุณย่านะ เสาร์อาทิตย์หน้าส่งพี่ฟิล์มมาอีกนะคุณปู่ ไปบอกคุณปู่กับคุณย่าก่อนลูก สุพรรษาไป ไปบอกคุณปู่กับคุณย่าเด้อ
สาสาสา มานี่แล้วสา
ไปบอกคุณย่าแล้วไปหาคุณย่าแล้ว คุณย่าอยู่ไหน คุณย่ามาหาหนูสากันสิ
ย่าจะกลับบ้านแล้ว
คุณย่ามาส่งพี่ฟิล์มอีก
ทำแล้ว
คุณย่าเสาร์อาทิตย์หน้าส่งพี่ฟิล์มมาอีกนะ
ส่งมาอยู่ วันนี้จะกลับบ้านแล้วเด้อนี่
คุณย่าต้องรับปากหนูนะคุณย่านะ ส่งพี่ฟิล์มมานะคุณย่า
ส่งมาอยู่
โอ้เขารู้ครับผม
ส่งมาส่งมา
คุณย่าจะส่งมาครับเสาร์อาทิตย์นะลูกเออ
วันนี้มันจะรับกลับแล้วนะ
เอาคุณปู่มา ไม่กลับบ้านเหรอครับ เล่นเกมเหรอ
คุยอะไร
คุณปู่ดูเกมอยู่ครับเล่นเกมอยู่แล้วคุณปู่
ไปไหนไปไหนมาเลยมาเลย
นี่พี่ฟิล์มอยู่นี่
นู่นพี่ตีไปแล้วไปนู่นเลย
พี่ฟิล์มอยู่นี่พี่ฟิล์มอยู่นี่ คุณปู่เสาร์อาทิตย์หน้าส่งพี่ฟิล์มมาอีกนะ
ว่าจะไม่ให้อะไรกินแล้ว
รับปากว่าคุณปู่
ว่าจะไม่ให้กินแล้ว
เออ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ พี่ฟิล์มจะกลับบ้านนะครับ
หมดแล้ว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 
พี่ฟิล์มอ้อน
หมดแล้วไปไหนอีกนั่นมาเลยมาเลย
สุพรรษาอ้อนพี่ฟิล์มนะครับ วันนี้ โอ
มานี่เลย
้ มานี่มานี่เร็ว
อยากกินขนมได้นั่น
อ่ะ วันนี้นะครับก็ให้รับชมกันเพียงแค่นี้นะครับผม
หมดหมดหมด
บ๊ายบายท่านผู้ชมเพียงแค่นี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
หมดแล้วหมดแล้ว